5วิธีป้องกันตัวเองจากฤทสีดวงทวารข้อ 1. รับประทานอาหารที่มีก,กยากใยเช่นผักผลไม้เพื่อไม่ให้เกิดอาการท้องผูกข้อ 2. ควรดื่มนะ้ำมันรับ8-10แก้วเพื่อให้อุจจาระอ่อนตัวลงและขับถ่ายง่ายเราไม่ควรเบรกอุจจาระแรงเกินไปนะคะข้อ 3. รักษาสุขอนามัยโดยการล้างก้นให้สะอาดไม่ควรใช้กระดาษชำระที่แข็งจุดเกินไปเพราะอาจจะทำให้รูทวารของเราเกิดบาดแผลได้ค่ะหากพบว่ามีเลือดออกมาก ควรพบแพทย์ด้วยด่วนเลยค่ะใช้ตัวช่วยจะเป็นยาหรืออาหารเสริมก็ได้ค่ะแต่คนที่มีโรคประจําตัวมากๆเกณฑ์แนะนําให้ปรึกษาแพทย์ก่อนบประทานอาหารเสริมทุกครั้งนะคะเกณฑ์แนะนําตัวนี้เลยค่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมริจิริจิช่วยลดการบวมของลิสีดวงทําให้ลิสีดวงยุบลงช่วยให้หลอเดเลือดแข็งแรงขึ้นยับยั้งกระบวนการอักเสบช่วยให้ขับถ่ายง่ายขึ้นอุจจาระนิ่มลงลดการเบ่งและลดแรงดันของหลอดเลือดพราะมีส่วนผสมของกดขี้แมวที่จะช่วยปรับสมดุลกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดกระตุ้นการขับถ่ายกด ปุงปาต้านการอักเสบของโลงดีสีดวงทวารโกดเชียงบรนเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อขับลมโกดขา่ามเหลงกระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้เล็กลดการตกค้างของอาหารในกระเพาะอาหารสารสกัดขมิ้นชนันต้านการอักเสบแก้ท้องอืดจุดเสียดขับลมหัวบุกที่จะช่วยเพิ่มกักใย,ยในอาหารทําให้ขับถ่ายได้ไง่ายมากขึ้น